เพราะว่าในการปฏิบัติงานแต่ละครั้งเนี่ยเราทำด้วยความรัดกุมนะคะ ในการใส่หรือถอด พี พี อี ก็ทำด้วยความระมัดระวังเพื่อเซฟทั้งตัวเราเองแล้วก็เพื่อนร่วมงานค่ะ ปัญหาอุปสรรคก็คงจะเป็นความร้อนนะคะ เพราะว่าต้องใส่ชุด พี พี อี ที่หนาหลายชั้นนะคะ เป็นเวลาระยะเวลาที่นาน แล้วก็ อาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยอุณหภูมิสูงแล้วก็ขาดน้ำได้ ต้องมีการเตรียมความพร้อม ทั้งก่อนแล้วก็ขณะที่ปฏิบัติงานค่ะ
จะเสี่ยงยังไงแต่คนเจ็บไข้ต้องหายดี เวลาเลิกงานที่ไรกลับบ้านด้วยใจอ่อน
บอกกับแม่ว่าเออแม่หนูอะต้องไปดูแลผู้ป่วยเอ่อ covid-19 ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าจังหวัดนนทบุรีนะคะภูมิใจแล้วที่เราได้เป็นเป็นตัวแทนแล้วก็นี่แหละคือโอกาสที่เราจะได้ใช้ความรู้ความสามารถที่เรามีอยู่เออให้มันเกิดประโยชน์แก่ ผู้อื่นหรือว่ากับผู้ป่วยไม่มากก็น้อยก็เลยตัดสินใจมา
อยากให้รู้ว่าฉันรู้ให้เธอรู้ฉันซาบซึ้ง ก็เธอนั้นเป็นที่พึ่งที่ฉันต้องฝากชีวิตไว้ อยากให้รู้ว่าฉันเห็นที่เธอทำเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ เธอเสียสละแค่ไหนฉันรู้ดี ในนามคนไทยคนนี้ กราบขอบพระคุณ อยากให้รู้ว่าฉันรู้ให้เธอรู้ฉันซาบซึ้ง ก็เธอนั้นเป็นที่พึ่งที่ฉันต้องฝากชีวิตไว้ อยากให้รู้ว่าฉันเห็นที่เธอทำเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เธอเสียสละแค่ไหนฉันรู้ดี ในนามคนไทยคนนี้ กราบขอบพระคุณ
ไม่กล้าถามว่าเหนื่อยบ้างไหม เพราะรู้อยู่แก่ใจ
ตัวนกเองเนี่ยมีโอกาสไปเห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ ที่จุดคัดกรอง covid-19 โรงพยาบาลสิงห์บุรีด้วยตัวเองนะคะ นอกจากความเสี่ยงที่เจ้าหน้าที่อาจจะต้องสัมผัสผู้ติดเชื้อแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ยังต้องใส่ชุดป้องกันการติดเชื้อนะคะ อย่างเต็มที่ท่ามกลางสถานที่ทำงานที่ไม่มีแอร์เย็นๆนะคะ อากาศภายนอกก็ร้อน และยังทราบมาอีกว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาทำงานในวันหยุด สิ่งเหล่านี้ทำให้เรามาคิดว่า เอ๊ะตัวเราอ่ะน่าจะมีส่วนช่วยในทางอ้อมได้มากได้ไม่มากก็น้อย ก็เลยเริ่มส่งน้ำน้ำสมุนไพรสดนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่เป็นด่านหน้านะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเป็นต้นมานะคะ รวมถึงชักชวนคนในครอบครัว เพื่อนคนรู้จักให้มาช่วยร่วมส่งกำลังใจด้วยค่ะ นกขอภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ช่วยคุ้มครองเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ ให้มีสุขภาพกายที่แข็งแรง และสุขภาพใจที่แจ่มใส สู้ๆนะคะ เราจะต้องผ่านโควิดไปด้วยกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณจากใจจริงนะคะ สำหรับความเสียสละและความกล้าหาญอดทนของเจ้าหน้าที่ทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่กล้าถามว่าเหนื่อยบ้างไหม เพราะรู้อยู่แก่ใจ พวกท่านคงเหนื่อยนัก ไม่กล้าพูดว่าอยากให้พัก เพราะรู้อยู่แก่ใจ พวกท่านยังพักไม่ได้ สละเวลาอดหลับอดนอนไม่พักผ่อน เพื่อหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ เห็นแล้วสะเทือนใจ อยากช่วยอะไรมากกว่านี้ ขอบคุณนะคะที่รับภาระอันหนักหนา ที่ช่วยรักษาเยียวยาทุกคนให้หายดี เหนื่อยแค่ไหนโปรดจงรู้เราเป็นแรงใจอยู่ทางนี้ เราจะไม่หนีและพร้อมจะสู้ไปด้วยกัน ขอบคุณนะคะสู้ๆนะคะอดทนไว้ เหตุการณ์เลวร้ายต้องผ่านพ้นไปในไม่ นาน อยากตอบแทนใจ ยกมือไหว้ขอบคุณคุณหมอพยาบาล พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย ขอบคุณนะคะ สู้ๆนะคะ
คุณหมอคุณพยาบาลสู้ๆนะคะ
เหตุการณ์เลวร้ายต้องผ่านพ้นไปในไม่นาน อยากตอบแทนใจ ยกมือไหว้ขอบคุณคุณหมอพยาบาล พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สู้ๆนะคะอดทนไว้
ขอบคุณค่ะ
เหตุการณ์เลวร้าย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ต้องผ่านพ้นไปในไม่นาน
ขอบคุณนะคะ
อยากตอบแทนใจ ยกมือไหว้
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณคุณหมอพยาบาล
ขอบคุณนะครับ
พวกเราจะอยู่บ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
น เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย
ขอบคุณมากนะคะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหวสิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้ เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมี ให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจ ให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน
ขอขอบพระคุณ
ฉันรู้ว่า
คณะเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสิงห์บุรีทุกหน่วยงานทุกวิชาชีพ รวมถึงฝ่ายสนับสนุนบริการ และรวมถึงภาคีเครือข่ายทั้งหมด ที่ร่วมกันปฏิบัติงานในสถานการณ์โควิดในครั้งนี้ ทั้งในด้านการป้องกันการควบคุมโรคการตรวจรักษาผู้ป่วยโควิดรวมถึงการดำเนินการฉีดวัคซีนให้ประชาชนชาวสิงห์บุรี พวกเรามีภาระงานมากขึ้นเพราะต้องทำงานประจำตามปกติ พวกเราทำงานลำบากมากขึ้น พวกเราเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากขึ้น พวกเราต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง เพื่อไม่ให้มีการแพร่กระจายเชื้อไปถึงผู้ร่วมงานและครอบครัวของเรา ทั้งนี้เพื่อให้ชาวสิงห์บุรีและประเทศไทยปลอดภัย ผอ.ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน และจัดสนับสนุนอุปกรณ์ และทรัพยากรทั้งหลายอย่างเต็มความสามารถ และมีความมั่นใจอย่างยิ่งว่า เราจะพ้นสถานการณ์นี้ไปได้ในเร็วๆนี้ และขอให้พวกเราเข้มงวดในมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที เว้นระยะห่างใส่แมสล้างมือ ตรวจเช็คอาการและวัดอุณหภูมิตลอดเวลา รวมถึง พวกเราต้องไปฉีดวัคซีนกันให้ได้ทุกคน แล้วพวกเราจะปลอดภัย ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้